การประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยเนี่ยจะหมายรวมถึงการประกอบวิชาชีพที่ทำหรือมุ่งหมายที่จะทำต่อมนุษย์ เกี่ยวกับการแนะนำการตรวจโรค การวินิจฉัยโรค การบำบัดโรค การรักษา การป้องกันโรค การส่งเสริมและการฟื้นฟูสภาพ โดยอาศัยองค์ความรู้ทางด้านเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย การผดุงครรภ์ไทย การนวดไทย การแพทย์พื้นบ้านไทย และองค์ความรู้อื่นตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดโดยคำแนะนำของคณะกรรมการสภาการแพทย์แผนไทย ทั้งนี้ ด้วยกรรมวิธีการแพทย์แผนไทย ซึ่งถ่ายทอดหรือพัฒนาสืบต่อกันตามตำราการแพทย์แผนไทย หรือจากสถานศึกษาที่สภาการแพทย์แผนไทย รับรองคำว่าการนวดไทยปรากฏอยู่ในการประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย โดยการนวดไทยหมายความว่าการตรวจ การวินิจฉัย การบำบัด การรักษา การป้องกันโรค การส่งเสริมและการฟื้นฟูสภาพ โดยใช้องค์ความรู้เกี่ยวกับศิลปะการนวดไทย ทั้งนี้ด้วยกรรมวิธีการแพทย์แผนไทย จะเห็นได้ว่าการนวดไทยเป็นนิยามของแพทย์ เป็นแพทย์ผู้ให้การตรวจวินิจฉัยการบำบัดรักษา เป็นแพทย์แผนไทยที่ชำนาญด้านการนวดไทย นี่คือการนวดวิชาชีพครับ เป็นไปตามพรบวิชาชีพ และกลุ่มที่เป็น แพทย์แผนไทยด้านการนวดไทยเนี่ย ก็สามารถที่จะจัดบริการการนวดเพื่อบำบัดรักษาเพื่อส่งเสริมสุขภาพ เพื่อดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนได้ โดยทำงานในสถานพยาบาลของภาครัฐ แต่ถ้าแพทย์แผนไทยด้านการนวดไทยต้องการจะไปทำคลินิกส่วนตัว ก็จะต้องไปปฏิบัติตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล ฉบับที่ 4